สิทธิ์เอ่อจากเอ่ออำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับอ่าในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยผมจึงอยากถามท่านแม่ทัพว่าอ่า ถ้าเกิดมีการปะทะกันจริง ๆ ยกระดับไปถึงขั้นนั้นจริง ๆ แสนยานุภาพของกองทัพเฮ้านี่พร้อมบ่ครับท่านแม่ทัพครับ ในการที่สิรบสมมุติว่าไปหอดจุดนั้นอีหลีครับ
เฮาเตรียมการไว้หมดแล้ว เอาปรบมือหน่อยปรบมือให้ทหาร ให้พวกเขานอนตาหลับโลดบอกคุณพ่อคุณแม่เด้อที่เมืองคลิปแม่ทัพอยู่นั่น เอฟ ซี แม่ทัพมีแต่อายุเจ็ดสิบขึ้นเด้อ ผู้ลงคนมาขอถ่ายรูปหนับปัดเกาเหลียวไปเห็น กับหนากล้องก็ว่าเป็น เป็นตาเป็นตาฮักก็ยังนี่คุณป้าคุณยาย เตรียมให้หมดแล้วเขาเขาบ่กล้าดอกนะครับท่านเขากล้าคือ เมื่อทุกอย่างจะจบภายในสามวันนะครับ